สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป ตีกิลอารันคาระยะใกล้แบบอัปเดตตัวละคร เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าสำหรับคลิปอัปเดตตีกิลอารันคาระยะใกล้นะครับ รอบนี้มี Nightmare มาพอดี เงื่อนไขเขาบอกว่า บ่อนะครับเป็นสถานะน้ำแข็ง ตัวละครตีใกล้ damage คูณ2ตัวละครตีไกล damage เหลือแค่ครึ่งเดียว ท่าไม้ตาย damage เหลือแค่ครึ่งเดียว ตัวละครที่เพจเราใช้ 3 ตัวครับคือ 1. แบมบี้ว่ายน้ำ 2. เลนจิปีใหม่ 3. กิริโกะ แบมบี้ว่ายน้ำนะครับ ของที่ใส่ก็คือจะเป็นตราควินซี่ แล้วก็บอลกะโหลก แล้วก็สติกเกอร์ เพิ่มสังหารอารันคานะครับ ทั้ง 3 อัน SP บวก 30% หมดเลย ลิงก์ใส่เป็นแชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%แล้วก็ลด cool time skill 12%อิชิดะดาวแดงพันปีนะครับลด cool time skill 12%แล้วก็เลือดเต็ม skill แรง 20%ลด cool time skill 12%แล้วก็ skill แรงขึ้น 16%แบมบี้เพจเรา1/5 อัพ SP 10 น้ำหอม 20 นะครับ อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก 200 ตัวละครที่ 2 นะครับก็คือเรนจิ ใส่เป็นแชปปี้ทอง เม็ดยา แชปปี้ปกติ ทั้ง 3 อัน ATK บวก 30% ลิงก์ใส่เป็นอาบิรามะ เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 30%เบคุยะ เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 30%แล้วก็เคลาคุดาวแดง เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 20%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%เลนจิเพจเรา2/5นะครับ อัพ ATK 10 แล้วก็ค่าคี10 น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ ATK บวก 200 โดยเลนจิตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ใช้ตีกิล week นี้โดยเฉพาะ แล้วก็เป็นตัวที่มี boost บวกกลางโล่ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครมีเลนจิตัวนี้แนะนำว่า ควรใช้นะครับ เป็นตัวค่าของเรา เพราะว่านอกจากตีกิลตรงเงื่อนไขมีอบิในการตีกิลเพิ่ม killer แล้วก็เพิ่ม damage ระยะใกล้แล้ว ตัวของเลนจินะครับยังสามารถ boost damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ buff โล่ได้อีก ต่อมาตัวที่ 3 นะครับ ที่เพจเราใช้ก็คือกิริโกะนะครับ ใส่เป็นสติกเกอร์เพิ่มสังหารอลันคา บอลกะโหลก แล้วก็คาถามนุษย์ 5 ดาวแท้นะครับ ทั้ง 3 อัน SP บวก 30% ลิงก์ที่ใส่จะเป็นไซเงสึดาวแดงนะครับลด cool time skill 14%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%อุคิทาเกะดาวแดงนะครับลด cool time skill 14%แล้วก็ skill แรงขึ้น 16%แล้วก็ลดดาวแดงนะครับลด cool time skill 14%แล้วก็ skill แรงขึ้น 16%กิริโกะเพจเรา5/5 SP 3 ดาว น้ำหอม 20 อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ SP บวก200 กิริโกะนี้ก็เป็นตัวที่ boost แล้วก็กางโล่เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่ผมเอากิริโกะนะครับมา boost ทับกับเลนจิเนื่องจากว่าเลนจิผมทำเป็นสายโจมตีปกติทำให้มัน boost damage แล้วก็กางโล่ไม่ต่อเนื่อง ก็เลยเอากิริโกะนะครับที่เป็นสาย skill ใส่ลิงก์และ cool time มา boost แล้วก็กางโล่ซึ่งจะทำให้ damage ค่อนข้างต่อเนื่องมากกว่า อัปเดตตัวละครเพิ่มเติมสำหรับตีกิลอารันคาระยะใกล้นะครับ ทั้งตี hard หรือ very hard หรือ nightmare นะครับ ทุกคนสามารถใช้ทีมตามที่ผมแนะนำได้ ตัวละครที่เพจเราแนะนำตัวแรกนะครับ คือแบมบี้ว่ายน้ำตัวล่าสุดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ใช้ตีกิล killer อารันคาระยะใกล้โดยเฉพาะนะครับ และเป็นตัวที่แรงมากๆ ถ้าเกิดไม่มีคิวเก้คุณสามารถใช้แบมบี้ในการลง week นี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น hard หรือ very hard หรือ nightmare นะครับผมเชื่อว่า แบมบี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักในการพาผ่านได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีแบมบี้ ถ้าคุณมีคิวเก้ คุณก็สามารถใช้คิวเก้ได้ครับ ถ้าเกิดได้มี 2 ตัวแรกนะครับ ก็เป็นอิชิดะ7ปี แล้วก็กบม่วงไอเซนมายุริตามลำดับนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า แฟนเพจนะครับ มีตัวละครหลักอะไรในดี แต่ว่ายังไงหลักๆ แนะนำเป็นแบมบี้ คิวเก้ อิชิดะ7ปี แล้วก็กบม่วงนะครับ ตามลำดับ ส่วนตัวละครรองนะครับ เพจเราแนะนำเป็นเลนจินะครับ ที่เพจเราใช้ก็คือเลนจิปีใหม่ มีทั้ง boost แล้วก็กางโล่นะครับ ให้เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ตัวละครที่2ครับคือกิริโกะ อันนี้ก็คือเป็นสาย skill ต่างจากเลนจิที่เป็นสายโจมตีปกตินะครับ กิริโกะจะค่อนข้าง boost ต่อเนื่องกว่า ก็เป็นตัวละครที่ boost damage แล้วก็กางโล่เหมือนกัน ตัวละครที่3นะก็คือซุยฟงพันปีดาวแดง อันนี้ก็เป็นตัวที่มี super boost นะครับ พอกลับดาวแดงก็คือมี super boost มาทำให้ boost แรงขึ้นก็สามารถใช้ตีกิล week นี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ตีกิลได้ดีด้วย ตัวละครตัวที่ 4 ที่เพจเราแนะนำมาครับ ตัวข้างก็คือโทเซน อันนี้เป็นตัวที่ตีกิลตรงเงื่อนไข week นี้เลย มีทั้งเพิ่ม killer effect แล้วก็ผล damage ระยะใกล้นะครับ เพิ่มให้หมดเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เพจเราแนะนำนะครับ ที่เป็นตัวละครรองก็คือเนลนะครับ อันนี้ก็ใช้ตีกิล week นี้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดทุกคนไม่มีตัวละครรองที่เป็นตัว boost เลยนะครับ สมมุติทุกคนก็สามารถใช้ตัว boost อื่นๆที่ผมลงให้ เช่นฮิเมเมดนะครับ ก็เป็นเจ้าแม่แห่งการ sup ทีมของเรานะครับ เวลาตีกิลใครไม่มีตัวละคร boost ใน week ไหนนะครับ สามารถใช้ฮิเมเมดในการไป boost แล้วก็กางโล่ week นั้นนะครับ ซึ่งฮิเมเมดเป็น super boost นะครับทำให้ boost แรงขึ้นกว่าปกติด้วย หรือตัวอื่นๆนะครับ ตามที่แฟนเพจมีแล้วกันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับตัวละครใน ID ของแฟนเพจว่ามีตัวละครตัวอะไร รอบนี้นะครับเพจเราใช้เป็นแบมบี้เรนจิปีใหม่แล้วก็กิริโกะ ตีกิล Nightmare นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าเราจบที่กี่วินาที
ほら取るわよ。ってなんであんたたち言うこと聞きなさいよ。楽勝ね。
เพจเราผ่าน Nightmare ที่ 18 วินาทีนะครับ ผมมองว่าตัวละครตัวใหม่จะช่วยให้เราผ่าน guild quest นะครับได้ง่ายกว่าตัวละครตัวเก่า แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดได้มีตัวละครตัวใหม่ก็ใช้ตัวละครตัวเก่าลงได้ตีเท่าที่เราไหวนะครับ เพราะว่า ตัวละครเรามีขนาดไหนแล้วก็ พยายามปั้นเท่าที่เราปั้นได้ แล้วก็ลงกิลให้ดีที่สุดนะ ผมเชื่อว่าหัวกิลแล้วก็รองกิลเนี่ยจะเข้าใจเรานะครับ เพราะว่าเราพยายามตีให้ดีที่สุดแล้ว พออนาคตตัวละครเรามีเพิ่มมากขึ้น มีลิงก์ที่ดีขึ้น หรือมีอุปกรณ์ใส่ที่ดีขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะสามารถผ่านได้เอง คราวนี้ผมลองเปลี่ยนทีมเป็นรูปแบบที่2นะครับ ก็คือแบมบี้ของใส่จะเหมือนเดิม ส่วนเลนจินะครับจะปรับเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ลด cool time นะครับ ลิงก์ใส่ก็คือเป็นแชทหอคอย ก็คือเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%ลด cool time skill 12%แล้วก็ซันเงสึนะครับลด cool time skill 14%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%แล้วก็ป้านะครับดาวแดงลด cool time skill 12%แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage 16%เลนจิที่ผมปรับแบบนี้เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ boost แล้วก็กางโล่ให้ทีม ถ้าเกิดเราใส่ลด cool time นะครับ การ boost แล้วก็กางโล่จะค่อนข้างต่อเนื่องกว่าทำให้ damage ตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครข้างอื่นๆนะครับ รวมถึงตัวเรนจิเองเนี่ย จะค่อนข้าง boost ได้ต่อเนื่องกว่า ต่อมาตัวที่3นะครับก็คือโทเซนก็ใส่เป็นแชปปี้ทองแชปปี้ปกติ แล้วก็ เม็ดยานะครับ ทั้ง 3 อัน ATK บวก 30%แล้วก็ลิงนะครับใส่ลุงไซเงสึหอคอย เพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 25%แล้วก็จีโอเวก้านะครับเพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 30%แล้วก็อาบิรามะเพิ่ม damage โจมตีปกติแรงขึ้น 30%โทเซนเพจเรา2/5นะครับ ATK 10 แล้วก็ค่า cri 10 น้ำหอมอัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ พลังโจมตีบวก 200 เดี๋ยวเราลองลงกันเลยดีกว่าว่า ถ้าเกิดเทียบกับทีมแรกแล้ว ระหว่างทีมแรกกับทีมนี้ทีมไหนไปกว่ากัน
始めるわよ。
ほら取るわよ。ってなんであんたたち言うこと聞きなさいよ。楽勝ね。
ทีมแบบที่2นะครับจบที่ 24.5 วินาที ซึ่งจะเร็วกว่าแบบแรก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอัปเดตนะครับ แนะนำการตีกิลอารันคาใกล้ สังเกตว่าทีมรูปแบบที่2นะครับที่เป็นตัวละครข้างสายโจมตีปกติ จะจบได้ไวกว่าทีมที่ตัวละครข้างสายโจมตีปกติแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งสาย skill แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับแบมบี้นะครับเป็นตัวละครใหม่ ซึ่งสังเกตไหมทุกคนว่าติดสถานะบ่อยมาก แบมบี้มีเพิ่มโอกาสติดสถานะผิดปกตินะครับทำให้ตัวละครข้างแทบเลือดไม่ลดเลยก็อารมณ์คล้ายๆกับวอลเทคอิตามของฮิวเก้แหละที่ทำการหยุดมอนใช่ไหมแบมบี้ก็คือเป็นช็อตแทนแล้วก็ติดแผลฉกรรจ์นะครับทำให้มอนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้คล้ายๆวอลเทคเลยก็ถือว่ามีความเก่งนะถ้าเกิดมองเทียบระหว่างแบมบี้และคิวเก้นะครับในเรื่องความแรงผมมองว่าแบมบี้แรงกว่าเพราะว่าแบมบี้นะครับมีอบิเพิ่มผลสังหารในการตีกิวบวก 50% แล้วก็เพิ่ม damage ระยะใกล้ 30% รวมถึงมีเพิ่มฮิตในการตีกิลนะครับเป็นบวก 3 อีกแรงมากๆ ซึ่งต่างจากคิวเก้ที่ว่าคิวเก้เนี่ยมี Rampage ก็จริงแต่ว่า Rampage เนี่ยมันต้องสังหารศัตรูแล้วกว่าจะฟาร์มจนเต็ม max ของ Rampage อีกนะครับก็ guild quest จบพอดี ก็จะ damage เบากว่า แต่อย่างที่บอกนะครับทั้ง 2 ตัวเก่งเหมือนกัน ถ้าเกิดไม่มีแบมบี้ก็สามารถใช้คิวเก้ได้ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากแฟนเพจทุกคนนะครับกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ได้ทางทิปมี หรือสมัครสมาชิกใน YouTube ก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า